โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง จะมาขอบคุณผัวค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีคุณพอในวันนี้ วันนั้นก็จะไม่มีเมย์ในวันนี้นะคะ เพราะว่าคุณพอเขาไปเที่ยวเมืองไทย เขามีสิทธิ์เลือกผู้หญิงหลักแบบผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นที่เขาสามารถที่จะเลือกได้ แต่เขาก็เลือกเรา เราเลือกเราเป็นแม่ของลูก แล้วก็พาเรามาอยู่ที่อังกฤษ แล้วเขาเป็นสะพานที่พาเรามาจนเรามีวันนี้นะคะ ตอนเมย์มาถึงอังกฤษนะ เมย์มีเงินแค่ 20 ปอนด์นะคะ ติดตัวมา เมย์จะมองกล้องไปด้วย ฉะนั้นเมย์จะไม่มาด่าผัวนะคะ จะมาขอบคุณคุณพ่อ เพราะว่าเขาเอาเรามาอยู่ถึงเมืองนอก เราจะมาด่าเขาทำไมใช่ไหมคะ บางนะเมย์มาพูดว่าแม่จะสอนว่าอย่าด่าผัว เพราะชีวิตเราจะไม่เจริญ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เมย์ทำมานะ เมย์ไม่ด่าคุณพอนะ แล้วคุณพอก็ไม่ด่าเมย์นะ ถ้าเขาจะด่าเมย์เขาจะบอกว่าทำไมเธอทำตัวโง่ทั้งที่เธอไม่ใช่คนโง่ เขาจะไม่มาด่าว่าคุณมันอีโง่ไม่มีนะคะ เขาจะพูดดีมากค่ะ เขาบอกว่าคุณไม่ได้โง่ทำไมคุณทำตัวโง่ทำตัวงี่เง่า คุณเป็นผู้หญิงฉลาดทำไมคุณกำลังทำตัวโง่เราฉลาดนี่หว่า มันคำด่าของคนนี่มันจะทำให้คนคิดนะ อย่างเมด่าไม่เคยด่าไม่ใช้คำว่าด่าคำว่าพูดตรงๆแล้วกัน อย่างเมว่าน้องนิรันดร์เนี่ยนะเราจะว่าน้องว่านิรันดร์ไม่ใช่เด็กโง่ทำไมยูทำตัวโง่ หรือบางครั้งก็จะบอกว่าแม่รักคุณนะ แต่ว่าแม่ไม่ชอบนิสัยของคุณเลยเนี่ย ถ้าแม่ไม่พูด แล้วคนอื่นเขามาพูดนะคุณจะรู้สึกแย่นะ เพราะฉะนั้นแม่ต้องพูดก่อน เพราะว่าคุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่ถูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เมย์เป็นคนไม่มีอะไร เมย์ถึงมาพูดว่าต้องขอบคุณคุณพอที่เขาพาเมย์มา เมย์ซึ้งเมย์พูดกับคุณพอนะว่าวันหนึ่งถ้าคุณไม่รักฉันแล้วคุณไปเจอคนใหม่ที่เขาดีกว่า ฉันก็ดีใจกับคุณนะ เพราะว่าบางครั้งเมย์บ้างานจนลืมผัวค่ะทำ YouTube นี่ก็บ้า YouTube ค่ะ จนผัวได้เตือนว่าเดี๋ยวฉันจะหายไปสัก3 วันเธอจะรู้ไหมเนี่ยเพราะเธอกำลังบ้ากับ YouTube แล้วผัวถามว่าได้เงิน YouTube เท่าไหร่แล้วจ่ายคุณเท่าไหร่ล่ะ <laughs> อันนี้คือบ้าอะไรก็จะบ้าอย่างนั้นเนี่ยค่ะเมย์เป็นคนทำอะไรแล้วทำจริงจังมากจริงจังจนลืมโลกค่ะจนลืมลูกลืมผัว บางทีเขาก็จะประท้วงนะคะว่าคุณแม่ลืมนะคุณแม่ลืมนิรันดร์นะ คุณพอก็จะบอกเธอกำลังลืมฉันนะ เมย์ก็จะพยายาม เมย์ก็พูดว่าถ้าคุณไปเจอคนใหม่แล้วเขาดีกับคุณเมย์ดีใจด้วยค่ะ แล้วก็วันหนึ่งถ้าเขาไม่สบายแล้วไม่มีใครดูแลเขาเมย์ก็จะดูแลเขาตลอดชีวิต ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในโลกนี้ เมย์จะดูแลคุณพอไปตลอดชีวิต นี่คือคำสัญญา เพราะเมย์ขอบคุณเขามากๆ ที่เขาพาเมย์มา นี่คือสิ่งที่คุณควรจะยกย่องผัวของคุณนะคะ มีอะไรคุยกันอย่าเอามาพูด แต่ก็อยากพูดก็พูดค่ะ ช่องใครช่องมันเนาะ <laughs> อันนี้มันก็เรื่องส่วนตัวเนาะเราก็ไม่บอกแต่ว่าในมุมของเราเราจะไม่พูดนะคะ เราจะขอบคุณเขาว่าคลิปนี้ก็มาอะไรมาพูดอะไรมาพูดว่าขอบคุณคุณพ่อที่เขาพาเรามา บุญคุณคนเราถ้ารู้จักบุญคุณของคนอื่นชีวิตเราจะเจริญค่ะ เมย์จะขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เข้ามาในร้าน และทุกคนจะตัดอย่างเมย์ตัดผม8 ปอนด์ใช่ไหมคะ บางคนให้เมย์15บางคนให้เมย์20บางคนให้เมย์10 ปอนด์เขาบอกว่า you deserve it เหมือนคุณทำด้วยใจเขามองออก ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ถึงคุณจะพูดคลิปแล้วกิริยาของคุณมันออก ความคิดข้างในเรามันออก เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ ผู้หญิงคนนี้เราไว้ใจเขาไม่ได้ มันจะทำให้ครอบครัวเราไม่โอเคค่ะ แล้วลูกอยู่ตรงกลางก็จะรู้เด็กเขาจะ feel ได้ว่าความแตกแยกของพ่อแม่ เพราะฉะนั้นการที่จะอยู่กับใครต้องปรับความเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าอย่าด่ากันไป มันก็บางคนเอามาเล่าให้เราฟังเราไม่ได้อยากฟังนะ เพราะว่าเราชอบการยกยอแฟน ถ้าคุณเลือกผู้ชายคนไหนเข้ามาในชีวิต คุณต้องตัดสินใจดีแล้ว ไม่ใช่เอาเขามาด่า ไม่ว่าจะเลิกกันไม่ต้องมาด่าให้ฟังทั้งนั้นตอนนี้ปฏิเสธเป็นนะคะ ใครมาด่าผัวให้ฟังบอกเลยไม่ฟังค่ะ ไม่ยุ่งเรื่องของผัวคนอื่นนะคะ ตอบไปนิ่มๆค่ะว่าขอบคุณมากค่ะ แต่อย่ามาขอความคิดเห็นเรื่องนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็มาว่าขอบคุณคุณพอค่ะ ที่พาเมย์มาอยู่เมืองนอกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ